การที่จะคบเพื่อนนะคะ สักคนหนึ่งเนี่ย เป็นเพื่อนที่สามารถปรึกษาหรือพูดคุยได้นะ เราจะต้องให้ความไว้วางใจกัน เราต้องไว้ใจว่า คนที่เราพูดด้วยเนี่ย คนที่เราเล่าเรื่องให้ฟังเนี่ย เขาจะรับฟังเรื่องราวเราเนี่ยด้วยความเต็มใจ หรือเพื่อที่จะแค่ว่ารับฟังเรื่องราวของเราเพื่อที่จะไปเล่าต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะรักเพื่อนนะ มันไม่ยากอะค่ะ เราจะรักเพื่อนได้กี่สิบกี่ร้อยคนก็ได้ แต่เราจะสามารถไว้ใจเพื่อนได้กี่คนนั่นสำคัญกว่านะคะ เพราะฉะนั้นพี่หนิงจะให้ความสำคัญกับการคบเพื่อนมากๆ การคบเพื่อนนะคะ เราจะทำยังไงนะคะให้เพื่อนไว้วางใจ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุก viewer ที่เข้ามารับชมวิดีโอมาร่วม แชร์แบ่งปันเรื่องราวนะคะ การใช้ชีวิตในต่างแดนกับพี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกาในวัยเกษียณสำราญค่ะ ทุกคนก็จะมีการตอบโจทย์ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าโจทย์ปัญหาชีวิตของแต่ละคนนี่แตกต่างกันพี่หนิงวันนี้จะมาพูดเรื่องปัญหาชีวิตของแต่ละคน ปัญหาการเข้าสังคมหรือเราจะคบเพื่อนยังไง เข้าสังคมยังไงให้เราสบายใจนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดใน มุมมองในทัศนคติของพี่หนิงเอง การที่ทุกคนออกความเห็นเนี่ยไม่มีใครผิดหรือถูก มันอยู่ที่ว่าเรามองยังไงนะคะ กับปัญหานั้นๆ หรือว่าเราจะแชร์เรื่องราวอะไรนะคะ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความคิดที่แตกต่างกันออกไป การที่คนคิดต่างไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ วันนี้พี่หนิงเองก็จะมาแชร์นะคะ ในมุมมองของตัวเอง พี่มีความรู้สึกว่าการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ยากเลยที่เราจะมาเริ่มต้นใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะ ตราบใดที่เรายังมี มีไฟนะคะ แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลกใบนี้นะคะ มันก็มีอุปสรรคทั้งนั้นนะคะ เราจะต้องข้ามผ่านอุปสรรคนั้นไปให้ได้นะคะ แล้วก็ข้ามผ่านคำนินทา ข้ามผ่านคนที่มอง ประสงค์ร้ายกับเราเนี่ยไปให้ได้นะคะ แล้วก็ให้ทำให้เอาชนะใจคนที่เกลียดเรา หรือว่าคนที่ไม่ชอบเรา แต่สำหรับตัวพี่หนิงแล้วเนี่ย พี่หนิงมีความรู้สึกว่าทุกวันนี้สังคมนะอยู่ยากขึ้นทุกวันนะคะ การที่จะคบกับคนก็คบยากขึ้นทุกวันเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่หนิงก็จะเลือกทำดีกับคนที่ควรจะดีนะคะ แล้วก็ สบายใจที่สุดนะคะ เอาที่เราสบายใจเป็นหลักนะคะ ไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่มีใครคบ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องทำตัวให้มัน กังวลมากกับตัวเองนะคะ ไม่ต้องโลกสวย ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครคบนะคะ หรือว่าถ้าหนักๆจริงๆแล้วเนี่ย แต่ละคนก็จะมีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันนะคะ บางคนก็จะมี อ่า ความเป็นส่วนตัวสูงนะคะ บางคนก็ชอบเฮฮาปาร์ตี้ บางคนก็จะชอบอยู่คนเดียวหรือ อ่า ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนก็จะมีการใช้ชีวิตที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรจะเลือกคบใครก็อยู่ที่ดุลพินิจของเรานะคะ ไม่มีใครผิดหรือไม่มีใครถูก ไม่ต้องกลัวว่าคนจะมองว่าเราไม่มีสังคม ไม่มีใครคบหรือไม่คบเพื่อนนะคะ เราก็เอาที่เราสบายใจที่สุดนะคะ พี่หนิงอยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นนะคะสะใภ้ต่างแดนใหม่ แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตในต่างแดนใหม่อาจจะเหงานะคะ แต่ว่าถ้าเราจะ อ่า คิดมากมันก็ทำให้เราไม่สบายใจนะคะ ความเหงาของเราเนี่ยเราก็หาวิธีแก้นะคะ เราไม่ต้อง เอ่อ ไปจมอยู่กับความเหงาความว้าเหว่ เราจะต้อง เอ่อ คิดถึง อ่า จุดมุ่งหมายเป้าหมายของเราว่า อ่า เรามาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยเรามีเป้าหมายของชีวิตยังไง เรามาเพื่อใครนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปมัวแต่กังวลนะคะ ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ พี่หนิงขอเป็นกำลังใจให้นะคะ การคบเพื่อนเราไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครคบเรา ถ้าคบเพื่อนคนนั้นแล้วทำให้เราไม่มีความสุขเราก็ไม่ต้องคบนะคะ เพราะว่าพี่หนิงจะพูดกับบอกตัวเองตลอดนะคะ แล้วว่าพี่หนิงจะคิดเสมอนะคะ ว่าบางครั้งปัญหาของเราเนี่ย บาดแผลของเราเนี่ย เราจะไปพูดหรือเราจะไปเปิดให้กับคนอื่นดูมากก็ไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าแผลที่เราเปิดให้เขาดูหรือว่าเล่าเรื่องชีวิตให้เขาฟังเนี่ย แผลแผลนั้นเขาจะใส่ยาให้เราเพื่อมันจะได้ดีขึ้น หรือว่าเขาจะใส่เกลือเข้าไปให้เรายิ่งแสบปวดร้อนเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเล่าเรื่องหรือว่า อ่า คุยชีวิตของเราเนี่ยให้กับใครสักคนฟังน่ะ อ่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ที่เราจะสามารถไว้ใจได้ว่าเรื่องที่เราเล่าไปแล้วเนี่ยเพื่อนเขาจะเอาไปเล่าต่อหรือเปล่า หรือไปขยายความหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับพี่หนิงแล้วพี่หนิงมีความรู้สึกว่าถ้าใครสักคนเนี่ยไว้ใจเราถึงขนาดเล่าเรื่องชีวิตเขาให้เราฟังแล้วเนี่ย พี่หนิงจะให้เกียรติเพื่อนนะคะ ความลับของเพื่อน เรื่องราวของเพื่อนนะคะ จะเปรียบเสมือนเป็นเรื่องของเรา คือเราจะต้อง เราจะต้องเก็บไว้ เราจะไม่ ไม่ ไม่เอาเรื่องของเพื่อนเนี่ยไปทำให้เพื่อนเสียหาย หรือไปเล่าต่อโดยเด็ดขาด นี่คือความคิดของพี่หนิงค่ะ สำหรับพี่หนิงแล้วเนี่ย การที่จะคบเพื่อนนะคะ สักคนหนึ่งเนี่ย อ่า เป็นเพื่อนที่สามารถปรึกษาหรือพูดคุยได้นะ เราจะต้องให้ความไว้วางใจกัน เราต้องไว้ใจว่า คนที่เราพูดด้วยเนี่ย คนที่เราเล่าเรื่องให้ฟังเนี่ย เขาจะรับฟังเรื่องราวเราเนี่ยด้วยความเต็มใจ หรือเพื่อที่จะแค่ว่ารับฟังเรื่องราวของเราเพื่อที่จะไปเล่าต่อนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราจะรักเพื่อนเนาะ มันไม่ยากอะค่ะ เราจะรักเพื่อนได้กี่สิบกี่ร้อยคนก็ได้ แต่เราจะสามารถไว้ใจเพื่อนได้กี่คนนั่นสำคัญกว่านะคะ เพราะฉะนั้นพี่หนิงจะให้ความสำคัญกับการคบเพื่อนมากๆ การคบเพื่อนนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ ให้เพื่อนไว้วางใจเรานะคะ พร้อมที่จะ อ่า ปรึกษาเราได้ตลอดเวลา นั่นคือเราจะต้องให้เกียรติเพื่อน คือไม่นำเรื่องเพื่อนไปเล่าต่อไม่ว่าจะในแง่มุมไหนก็ตามนะคะ เราก็จะคุยกับเพื่อน ก็คือต้องจบที่เรา เพราะว่าเพื่อนไว้ใจเราแล้ว จึงสามารถ กล้าที่จะเล่าเรื่องราวในชีวิตหรือเปิดแผลชีวิตของเขาเนี่ยให้กับเราฟังนะคะ เพราะฉะนั้นเราขอเป็นยารักษาเพื่อนนะคะ จิตใจเพื่อน support เพื่อนนะคะ เกื้อหนุนกันดีกว่าที่จะใส่เกลือให้เพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าเจ็บปวดหรือเสียใจมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือเรื่องสำคัญมากๆในการคบเพื่อนสำหรับพี่หนิงแล้วนะคะ อย่างที่พี่หนิงเคยบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยจะมีโจทย์ปัญหาชีวิตที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าแต่ละคนจะมีพื้นฐาน อ่า มาจากครอบครัวที่ต่างกัน แล้วพื้นฐานในการดำรงชีวิตเนี่ยก็แตกต่างกัน อย่าง อย่าง อย่างส่วนตัวของพี่อรวีเองนะคะนะ ก็จะมาจากครอบครัวที่ อ่า พ่อแม่ค่อนข้างจะให้ความ อ่า เข้าใจแล้วก็ support จิตใจลูกมากๆ แล้วก็จะบอกลูกว่านะคะ คนเรานะไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเราโลกสวย แต่ขอให้เราอย่าไปคิดลบกับคนอื่น คิดบวกเข้าไว้แล้วลูกจะสบายใจ ไม่ว่าเรื่องงาน ถ้ามีปัญหาก็ค่อยๆแก้ อย่าทำร้ายตัวเอง ด้านปัญหาครอบครัว ถ้ามีปัญหาก็พยายามตั้งสติแล้วก็ move on เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นใหม่ อย่าทำร้ายตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ชีวิตพี่หนิงเนี่ยเลยจะเลยจะค่อนข้างที่แบบว่าเป็นกราฟชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ เพราะว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยทุกคนเกิดมาเนี่ยมันสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ ภายใต้อุโมงค์มืดๆเนี่ยค่ะ มันก็ต้องมีรอยแตกรอยแยกหรือจะต้องมีแสงสว่างแน่นอนนะคะ ไม่ว่า เปรียบเทียบเลยนะคะว่าในถ้ำถ้ำหนึ่งเนี่ย ยังมีรอยแตกของหินนะทุกคนนะคะ ยังมีรอยที่น้ำที่จะซึมผ่านนะคะ ทำไมน้ำเข้าไปอยู่ในถ้ำได้ เพราะว่าถ้ำมีรอยแตกนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชีวิตคนเราไม่ว่าจะปัญหามากมายแค่ไหนนะคะ ถ้าเรามีสติเราก็สามารถแก้ได้แน่นอน อย่างพี่หนิงเคยบอกว่าคนเราเนี่ยมีโจทย์ชีวิตที่แตกต่างกันออกไป ปัญหาการตอบโจทย์ก็จะแตกต่างกัน พอปัญหาของคนคุณตั้งโจทย์ไว้แบบนี้ คุณก็ตอบโจทย์ของตัวเองแบบนี้ อย่างตัวเราเอง พี่หนิงเองเนี่ย พี่หนิงตั้งโจทย์ปัญหาของพี่หนิงเนี่ย ตั้งโจทย์ชีวิตพี่หนิงแบบนี้ พี่หนิงก็สามารถตอบโจทย์ชีวิตตัวเอง ต้องการมาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน แบบเรียบง่าย ในวัยที่อายุเยอะ ในวัยที่เกษียณสำราญ บางคนอาจจะคิดว่าอายุยังไม่เยอะหรอก แต่สำหรับเราแล้วเนี่ยอายุเราเนี่ยเกือบจะ หกสิบ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่น้อยๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชีวิตมาเกือบจะ หกสิบ ปีแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติในการ ไม่ว่าจะทำอะไรในชีวิตนะคะ การเรื่องผิดพลาดในอดีตเนี่ยก็จะเป็นบทเรียนให้เรานะคะ เพื่อที่เราจะได้ทำอนาคตเราให้ดีที่สุดนะคะ อะไรที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข สร้างความสุขให้กับตัวเอง ความสุขมันไม่ได้มีเรื่องมากมายเลยทุกคน มันเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถเป็นความสุขให้กับเราได้ ถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมัน มันไม่ได้ทำให้เราต้องมามีปัญหาอะไรนะคะ เราก็หยิบยกทุกอย่างในชีวิตเนี่ยนะคะ จากปัญหามา ทำให้เรามีความสุขได้ พี่หนิงจะคิดแบบนี้นะคะ ทุกคนก็บางทีอาจจะคิดว่า เพราะว่าพี่หนิงไม่ไม่ไม่กลัวว่าคนจะมองว่าเราโลกสวย เพราะว่าเรามีความสุข เราก็อยากจะแชร์ความสุข เราก็อยากจะแบ่งปันความสุขให้กับทุกคน ชีวิตเมืองนอกมันไม่ใช่ว่า โอ้ยจะต้องลำบากทรมานทุกข์ทมระตมระทมใจตลอดนะ ทุกคนมันก็มีทั้งเรื่องสุขเรื่องทุกข์ บางครั้งเราก็สามารถที่จะแชร์เรื่องความสุขให้กับเพื่อนๆได้ฟังบ้าง เราไม่จำเป็นต้องเล่าแต่เรื่องความทุกข์ให้กับทุกคน เมื่อคุณตอบโจทย์ชีวิตของคุณก็แล้วนะคะ คุณก็ต้องพอใจในในในปัญหาที่ชีวิตที่ตัวเองตอบนะคะ เราต้องการทำงานก็ทำ แต่เราอย่าไปมองว่าฝรั่งเมียฝรั่งที่มาอยู่ต่างประเทศไม่ทำงานแล้วเขาเป็นคนไม่ดี เขาเป็นคนไร้ค่า ต้องใช้เงินสามี เป็นคนไม่มีคุณค่าของตัวเอง งั้นคุณก็อย่าไปตัดสินปัญหาชีวิตเขาแบบนั้นนะคะ เราตอบโจทย์ชีวิตตัวเองก็พอ ไม่ต้องไปตอบโจทย์ชีวิตคนอื่นนะคะ ใจคนเราเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าเราสามารถเอาชนะใจตัวเองได้นะ ปัญหามากน้อยแค่ไหนใหญ่แค่ไหนเราก็สามารถแก้ปัญหาได้แน่นอน ขอให้เราชนะใจตัวเองนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่พี่หนิงคิดเสมอเลยนะคะว่า เราจะไม่มีวันพ่ายแพ้เลยนะ ถ้าเราไม่ไปแข่งกับคนอื่น ชีวิตเราจะแฮปปี้มีความสุขมากทุกคน ถ้าเรานะคะ ไม่ไปแข่งขันกับคนอื่นจะไม่มีคำว่าแพ้หรือชนะ โอ๊ย ทำไมชีวิตฉันแย่จังเลย คนนั้นเขาก็รวย คนนี้เขาก็รวย คนนี้เขามีบ้านหลังใหญ่ คนนี้เขามีรถคันโก้ เขามีเงินมากมาย เขาอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ยิ่งทุกวันนี้ในโลกออนไลน์เนี่ย เขาจะแชร์ความสุขกันเนาะ แชร์อย่างเน็ตไอดอลต่างๆ ที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตก็จะโชว์บ้าน โชว์รถ โชว์เงิน เป็นปึกๆ เป็นฟ่อนๆนะคะ ก็ทำให้บางคนอาจจะมามองชีวิตตัวเองว่าทำไมชีวิตเราแย่จังเลย ทำไมชีวิตเราไม่เหมือนเขา ข้าวจะซื้อกินก็ยังไม่มี เงินมีติดบัญชีไม่ถึงร้อยถึงพันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราไปแข่งขันกับคนอื่นไง เราเลยรู้สึกพ่ายแพ้กับชีวิต ถ้าเราไม่ไปแข่งขันกับคนอื่น เราจะไม่มีวันพ่ายแพ้ เราก็แค่แข่งขันกับตัวเราเอง เราจะ เรารู้ว่าตอนนี้เรา เราต้องการเงินเพื่อที่จะมา support ชีวิตของเรา เราก็ขยันสิคะ อ่ะ ไม่ต้องไปอิจฉาเขานะคะ เราก็พยายามทำงาน ทำงานเก็บเงินนะคะ แล้วเราก็จะไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการนะคะ ถ้าเรามัวแต่เอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราก็จะรู้สึกว่าเราแย่ เราพ่ายแพ้ มันก็บั่นทอนสุขภาพจิต เอาสุขภาพใจตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำนะคะ จัด mindset ตัวเองใหม่ คิดบวกนะคะ เพิ่มพลังบวกให้กับตัวเอง ชีวิตคนเรานะ เราอย่าเอา อ่า ไม้บรรทัดเนี่ย อ่า ไปวัดชีวิตคนอื่น บางคนชอบเล่าเรื่องคนอื่น เล่าเรื่องเพื่อน เอาชีวิตเพื่อนนะคะมาเล่า อาจจะบอกว่าเพื่ออุทาหรณ์ เพื่อเป็นแง่คิดคติสอนใจยังไงนะคะ แต่สำหรับพี่หนิงแล้วนะคะ การที่เราเนี่ยเอาเรื่องของของของคนอื่นมามาพูด แล้วให้คนอื่นมาวิจารณ์ในเรื่องที่ตัวเองพูดเนี่ยนะคะ พี่หนิงบอกเลยนะว่าคนนั้นเขาอ่า ไม่ให้เกียรติเพื่อนแล้วก็ไม่ให้เกียรติตัวเองนะคะทำไมเราต้องเอาเรื่องเพื่อนมาพูดนะคะ เพราะว่าเพื่อนอุตส่าห์ไว้ใจเราแล้วนะคะ เล่าเรื่องเราให้เล่าเรื่องเขาให้เราฟังแล้วเนี่ยทำไมเราไม่เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับเพื่อนทำไมเราต้องเอาเรื่องราวของเพื่อนเนี่ยมาพูดแล้วเพื่อที่จะขอคำแนะนำจากคนอื่นนะคะ เพื่อนไม่ต้องการนะคะ เพื่อนไม่ต้องการคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นมามารู้เรื่องเขาแล้วค่ะ เขาเพียงแต่ว่าอยากให้คุณเนี่ยรู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้เรื่องเพื่อนแล้วเนี่ย คุณก็ เก็บไว้นะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับเพื่อน ถ้าเพื่อนเศร้าเราก็ทำให้เพื่อนมีความสุขยิ้มได้นะคะ ปลอบใจกันให้กำลังใจกันหนุนใจกันนะคะ แทนการเอาเรื่องของเพื่อนเนี่ยมาเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ ถือว่าเราไม่ให้เกียรติตัวเองแล้วก็ไม่ให้เกียรติเพื่อนของเราเลยนะคะ พี่หนิงบอกเลยนะคะ ไม้บรรทัดอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้มีไว้สำหรับขีดเส้นใต้อย่างเดียวค่ะ ใช่ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ก็ไม่ควรที่จะใช้ไม้บรรทัดนั้นไปวัดนะคะ ชีวิตคนอื่นว่าคนนั้นเป็นแบบนั้นคนนั้นเป็นแบบนี้นะคะ ให้เอา ทำตัวเองนะคะ ดีกว่า มุมมองชีวิตตัวเองเนี่ยดีกว่าอย่าเอาชีวิตเพื่อนมาล้อเล่นนะคะทุกคนมี ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะมีใครสักคนเนี่ยเล่าเรื่องความในใจ ให้อีกคนหนึ่งฟัง คือคนคนนั้นเขาต้องมีทุกข์จริงๆอ่ะเขาต้องเศร้าจริงๆเขาถึงกล้าเล่าอย่างสำหรับตัวพี่หนิงแล้วนะ พี่หนิงนะถ้าไม่รักหรือไม่ไว้ใจจริงๆเนี่ยพี่หนิงจะไม่เล่าเรื่องส่วนตัวให้คนคนนั้นฟังนะ แต่ถ้าใครที่รู้เรื่อง ราวในชีวิตพี่หนิงนะ ขอให้ภูมิใจเถอะว่าพี่หนิงรักคุณแล้วก็ไว้ใจคุณที่สุดถึงกล้าเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟังนะคะ แล้วก็พี่หนิงจะบอกเลยนะคะว่าถ้าเรื่องราวของเราเนี่ยที่เล่าแล้วให้เพื่อนฟังเนี่ยเพื่อนจะไปเล่าต่อยังไงก็สุดแล้วแต่เพื่อนเนี่ย เราก็ เราก็จะได้รู้ว่าเพื่อนคนนั้นเป็นยังไงนะคะ คนเรานะมีคำหนึ่งเลยนะที่บอกว่า มันใช้ได้ทุกตลอดทุกโอกาสนะทุกคนว่า ถ้าวันไหนที่เราหมดโอกาสกับเพื่อนคนนั้นหรือคนคนนั้นเนี่ย เราจะรู้เห็นธาตุแท้เขาทันทีว่าตัวตนเขาเป็นยังไงถ้าเราหมดหมดประโยชน์จากเขานะคะมันมันเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวเองบางทีเราอาจจะซื้อใจเพื่อนกับปัญหาของเราก็ได้คุยปัญหาให้เรา เราเนี่ยให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนเอาของเราเอาเรื่องเราไปเล่าต่อเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเพื่อนคนนั้นน่ะ เรารักเพื่อนได้แต่เราไว้ใจเพื่อนไม่ได้เพราะเพื่อนเอาเราไปขายใช่ไหมคะนี่คือความคิดของพี่นะคะ เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนมุมมองนะคะ จัด mindset ใหม่ เป็น mindset positive mindset นะคะ ชีวิตเราก็จะมีความสุขนะคะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันมีอะไรมากมายนะคะ ที่ต้องเรียนรู้นะคะ เราก็ให้ อ่า บางบทเรียนเนี่ยกันก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ เอ่อ คนคนนั้นเขาต้องเจอปัญหาแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ บางครั้งการที่เรามีปัญหาในชีวิตเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปพูดให้คนอื่นฟังมากมาย บางครั้งเราคิดว่าเราไว้ใจเขาสนิทเขาคนนี้รักมากเลยเพื่อนคนนี้ แต่แล้วเราเอาเรื่องราวเนี่ยไปเล่าให้เขาฟัง เอาเปิดเอาแผลในชีวิตเราเนี่ยไปแชร์ ไม่ว่าจะเป็นปัญหา อ่า ครอบครัวอะไรต่างๆ ก็เล่าสู่ เล่าให้เพื่อนฟัง ก็คิดว่าเพื่อนคนนี้จะเป็นที่ปรึกษาให้เราได้นะคะ แต่เราไม่รู้หรอกว่าเรื่องที่เราเล่าไปเพื่อนคนนี้เราจะไว้ใจได้แค่ไหน เขาจะใส่ยาให้เราหรือก็จะใส่เกลือให้เราเนี่ยแหละ คือสิ่งที่เราต้องคิดนะคะ อ่า พี่หนิงจะ อ่า รู้สึกแย่นะคะ ถ้าเกิดว่าเรา อ่า คุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วเพื่อนเอาเราไปนินทาเนี่ย เราจะมีความรู้สึกว่าเพื่อนคนเนี้ยคบไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเขาไม่ใส่ยาให้เราแถมยังใส่เกลือให้เราเป็นกระสอบอีกนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็อยู่กับตัวเองเอาที่สบายใจ ถ้าคบแล้วสบายใจเราก็คบ การมีเพื่อนนะคะ ทุกคนทุกวันนี้มันไม่มีใครในโลกใบนี้ที่สามารถอยู่คนเดียวได้หรอก มันก็ต้องมีเพื่อนมีสังคม แต่ว่าเราจะเลือกคบเพื่อนยังไง เลือกเข้าสังคมยังไงให้ที่เราสบายใจที่สุดนะคะ ชีวิตคนของเราชีวิตลิขิตเอง เรากำหนดชีวิตของเราเอง ความสุขหรือไม่สุขเนี่ย สุขทุกข์เนี่ย เราเท่านั้นที่รู้ตัวเราเองนะคะ เราไม่จำเป็นต้องให้ใครมาพาเราไปมีความสุข บางคนบอกว่าโอ๊ยอยู่ไม่ได้ไม่มีความสุขถ้าไม่ได้มีเพื่อนอะไรอย่างนี้คือ จัด mindset ใหม่เลยค่ะ จัดชีวิตการจัดการดำเนินชีวิตใหม่แล้วเราจะมีความสุขมากๆนะคะ พี่หนิงอาจจะพูดในมุมมองของคนที่มีอายุเยอะแล้วนะคะ ว่าผ่านโลกมาเยอะ ผ่านปัญหาชีวิตมาเยอะมากมาย ถึงอยากจะบอกว่าปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ ปัญหาทุกอย่างมีทางออก เพียงแต่ว่าเราไม่ต้อง เอาไม้บรรทัดของเราเนี่ยไปวัดหรือไปตัดสินชีวิตคนอื่น เราแค่ดูแลชีวิตตัวเองนะคะ ให้มีความสุขก็พอ วันนี้พี่หนิงก็คุยกับทุกคนให้กำลังใจนะคะ สำหรับน้องๆนะคะ สาวไทยที่เพิ่งเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาการคบเพื่อนหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ไม่ ไม่ต้องไปซีเรียสเลยนะคะ เอาที่เราสบายใจนะคะ ถ้าบางทีเรา เราไม่สามารถที่จะไปทำถูกใจคนทั้งหมดนะคะ เรา เอ่อ เอาเป็นว่าทำทุกอย่างให้เราสบายใจนี่ดีที่สุดนะคะ พี่หนิงขอขอบคุณนะคะ ที่ เอ่อ ทุกท่านเข้ามารับชมวิดีโอมาร่วม เอ่อ ฟังเรื่องราวการแชร์ชีวิตในต่างแดน ประสบการณ์มุมมองในต่างแดนกับพี่หนิงอรวีแม่บ้านอเมริกา และก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามที่กดติดตามให้กับช่องเล็กๆของพี่หนิงนะคะ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปพี่หนิงดีใจมากค่ะ ที่ทุกท่านมารับชมนะคะ บางท่านก็มีคอมเมนต์ บางท่านก็แค่เข้ามารับชม ไม่คอมเมนต์ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ขอบคุณทุก viewer ค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับพี่หนิงอรวี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า รักษาสุขภาพนะคะ แล้วเรามาเล่าเรื่องในต่างแดนกันในคลิปหน้าต่อไปค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ